มาไหลมาหลั่งมาทุกทิศทาง มาเพื่อวางหัวใจให้ภูเขา คนทุกคนทุกชนชาติลำนาว ทุกทิศทางของพ้องเราที่ปลายทางคือเขาใหญ่ กับเพื่อนฝูงไม่กี่คน ก็เราปกป้องเขาใหญ่หน่อยก็แล้วกันเพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้ก็คงจะทำให้ กลุ่มทุนกลุ่มพวกผู้ที่ มีกิจกรรมทั้งรีสอร์ททั้ง <coughs> สนามกอล์ฟ ทำให้ธรรมชาติเสื่อมเสียไปแต่มันก็น่าภูมิใจเพราะว่าจากวันนั้นมาถึงวันนี้เขาใหญ่ก็เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 48 ควบไปถึง 6 จังหวัด
ตอนแรกพูดในงานบอกว่าอุ้ย 30 กว่าปีจำอะไรไม่ได้หรอกแต่พอให้พูดจริงๆนะคะน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญบอกเลยว่านี่คือคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของคนเพลงเพื่อชีวิตย้อนไปตอนนั้นเหตุการณ์เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะผู้ชมนี่คือตอนนั้นจำได้ว่าล้นหลามมากเลยตัวเองในฐานะโต้โผจัดคอนเสิร์ตกระทิงเขาใหญ่ค่ะก็จัดขึ้นเพื่อประท้วงการสร้างโรงแรมนะคะขนาด300
ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ
ห้องแล้วก็สนามกอล์ฟขนาดใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาบ้านเกิดของตัวเองซึ่งสุดท้ายโครงการนี้ก็ล้มเลิกไปนะคะต้องบอกว่านี่เป็นคอนเสิร์ตที่ศิลปินเขามาด้วยใจไร้ค่าตัวเป็นคอนเสิร์ตที่เกิดจากการนำถุงดำคุณผู้ชมไปขอรับบริจาคนะก็เรียกว่าขอรับน้ำใจและการเป็นค่าเครื่องเสียงจัดงานกลางแจ้งนะคะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่เขาบอกว่าคนมากันมืดฟ้ามัวดินแต่ไม่มีเหตุวุ่นวายค่ะนักดนตรีเขาบอกโอ้ภาพที่เห็นนี่เหมือนวูดสต็อกเมืองไทยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือเมื่อกี้เป็นภาพเก่า
เก่าใช่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่
โอ้
23 ตุลาคม 2536 ค่ะเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะที่พลังของบทเพลงส่งเสียงแทนสัตว์ป่านี่แหละค่ะนางหงาคาราวานก็หนึ่งในผู้ขึ้นเวทีตอนนั้นเขาเล่าเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์นะคะการอนุรักษ์กระทิงซึ่งเป็นกระแสที่เงียบหายไปนับจากการจากไปของสืบนาคเสถียรค่ะซึ่งในโอกาสที่กำลังจะมีการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ในชื่อ
ค่ะ
Road for Life 4 ตามรอยกระทิงเขาใหญ่นะคะซึ่งเป็นการนำชื่อเวทีในตำนานมาเป็นธีมก็ถือว่าเป็นวาระให้ขุนพลเพลงเก่าเขาได้ย้อนความหลังกันค่ะ
คืนวันนั้นแสนลวง ดังทุ่งแล้งที่ไร เพิ่งพา
คนไม่สนใจต่อการสูญเสียของธรรมชาติเท่าไรนัก คนไม่รู้จักว่ากระทิงเป็นอย่างไร คนไม่รู้จักว่าวัวแดงเป็นอย่างไร คนไม่ได้เอาใจใส่ว่าเสือ มีกี่ตัว มีเสือหรือไม่ในบ้านเรา ผมว่ามีคำว่ากระทิงดี อย่างน้อยก็มีเรื่องราวของการดูแลสัตว์ป่าโดยเฉพาะเขาใหญ่มีผลกระทบเยอะ คนขึ้นไปเที่ยวเยอะ ไม่ว่าช้างไม่ว่ากระทิงไม่ว่าเสือ
ร้องเพลงอยู่ตอนตีห้า หกโมง
ครับมันยังเห็นนะประกาศมนต์อยู่ข้างล่างนะครับเสียงแหบเสียงแห้ง
แค่นั้น เพราะว่า ถ้าเขาไม่ยอมเลิกโครงการรีสอร์ทเราก็จะ ถือธงเขียวเตรียมธงไว้แล้ว
อ๋อฮะ
ถือแล้วก็เดินขึ้นบนเขาใหญ่
อืม
แล้ว
ครับ
พอตีสี่ตีไม่ใช่ตีสี่ตีสองกว่าเขาก็ ด็อกเตอร์อะไรที่เขาเป็นรัฐมนตรีนะเขาก็ประกาศว่าไม่สร้าง
อืม
มันก็เลยจบ
เราเรียกว่า เจอม็อบเข้าฮะ
ครับครับ
เออนะฮะเรื่องของเรื่อง
แต่ดูธรรมชาติไม่ใช่พวกนักม็อบนักอะไรหรอก
ครับ ฮะ
โดยความรักบ้านเท่านั้นเอง แม้ ไม่มีพยานคำมันหรือสัญญา อย่ารอเวลาให้ร่วงเลยร่างกายจะร่วงโรย
เวทีในพ.ศ.นี้ค่ะน้าหมูพงเทพไม่ได้รับบทผู้จัดนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นเพียงศิลปินรับเชิญเท่านั้นเพราะว่าถือว่าเป็นคนออกไอเดียกับผู้จัดคอนเสิร์ตรุ่นใหม่ๆเลยเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะที่เขารักในเสียงเพลงสไตล์เดียวกันออกความเห็นว่าแหมจัดทั้งทีอยากได้แบบอารมณ์ตำนานเพลงเพื่อชีวิตคือคืนเวทีคือน้าหมูแก
ค่ะ
list ไว้ประมาณ50วงได้มาประมาณ30วงคือบางวงห่างหายบางวงตายจากกันไปแล้วสมาชิกคืออายุอานามมากจริงๆแล้วคือน้าหมูบอกว่ามาเถอะมาดูทั้งคนดูคนเล่นไม่รู้ปีหน้าจะมากันได้ไหมแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ คือจะถามแตงว่าวงเยอะขนาดนี้เขาเล่นกี่โมงถึงกี่โมงเหรอ
โอ้เล่น2วันคือจะวันเดียวไม่ได้ไงแล้วคืออย่างที่บอกแต่ละคนสูงวัยสวแล้วแต่ว่าใจยังสู้นะคะก็อยากจะให้มาดูมาชมกันก็เดี๋ยวจะมีหลายวงอ่ะอย่างนี้พี่อ้อยกระท้อนก็จะมาขึ้นเวทีด้วยนะคะเขาบอกตอนย้อนไปปีโน้นน่ะเป็นไอดอลรุ่นใหม่เลยนะ20 กว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา จ้ะ โอ้โฮ น้องใหม่
น้องใหม่ของวงการตอนนั้นนะคะแล้วก็อาจจะมีทั้งวงกัมมาชนนิกนิรนามอีกมากมายเขาบอกเลยตั้งใจให้เป็นลูกทุ่งแท้ขออภัยเพลงเพื่อชีวิตแบบแท้ๆไม่ต้องผสมแนวอื่นไม่ต้องมีศิลปินรุ่นใหม่มาเรียกกระแสอะไรนะคะอยากให้คนได้อิ่มเอมนะปลุกกระแสเพลงเพื่อชีวิตนะคะซึ่งงานนี้จัด2วันพี่กิฟต์
น้องใหม่ของวงการ ค่ะ เพื่อชีวิตแท้ๆค่ะ จ้ะ
27-28 กุมภาพันธ์ที่ธนรัตน์
เรียกเหมือน เรียกเหมือนจะชวนไปดู
ถ้าไปได้ก็น่าสนใจเพราะว่าบรรยากาศด้วยเนาะที่ธนรัตน์กม.
ค่ะ
21 เขาใหญ่นะคะก็บทเพลงคงจัดเต็มกันแน่นอนค่ะ
จ้ะ
การจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอ เพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย กับฉัน